ณตอนนี้นะครับผมคนไทยทั่วประเทศสามารถดูการแข่งขันฟุตบอล asiancup ได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมชาติไทย U23 นะครับกลางคืนหัวค่ำนะครับผมทีมชาติไทยของเราก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะบินไปที่กาตาร์นะทีมชาติไทยของเรา FIFA ranking อยู่ที่อันดับ 113 ของโลกนะครับผมคีร์กิสถานเนี่ยมีอันดับฟีฟ่าอยู่ที่ 98 ของโลกนะครับอิชิอิเล่น 4-4-2 ผู้รักษาประตูที่ผมจะคิดว่าน่าจะได้ลงนะครับนั่นก็คือปฏิวัติคำไหมนะครับผมสกอร์ที่ผมคิดว่าน่าจะ เก็บ 3 แต้มได้ในเกมแรกนะครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมก็ใกล้เข้ามากันแล้วนะครับผมกับทัวร์นาเมนต์ที่สุดจะยิ่งใหญ่ของทวีปเอเชียเลยนะครับผม 4 ปีมีครั้งนั่นก็คือการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ asiancup นะครับผมก็เรานะครับไทยเรานะครับจะแข่งขันกันวันที่ 16 มกรานะครับผม 2024 นะครับในนัดแรกนะครับที่จะเจอคีร์กิสถานนะครับผมเราก็จะเจอคีร์กิสถานในนัดแรกนะครับในเกมการแข่งขัน asiancup นะครับผมก็เราจะแข่งขันในวันที่ 16 มกราที่สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมนะครับผมก็นั่นก็จะเป็นการแข่งขันวันที่ 16 นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันในวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าณตอนนี้นะครับผมคนไทยทั่วประเทศสามารถดูการแข่งขันฟุตบอล asiancup ได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วนะครับผมโดยการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเป็นช่อง PPTV ช่อง 36 ควงแขนกับ T Sport 7 นะครับผมร่วมกันซื้อลิขสิทธิ์นะครับผมซื้อมาในราคา 15 ล้านบาทนะครับผมโดยที่มันก็จะมีบุคคลที่3นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมก็มาช่วยในการซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าใครก็ตามแต่นะครับผมก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณแทนแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับผมโดยซื้อมา 15 ล้านบาทเนี่ยเป็นค่าลิขสิทธิ์เฉพาะรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมถ้าเกิดเราสามารถทะลุไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เนี่ยเราก็ต้องซื้ออีกรอบนึงโดยที่ราคาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเรตติ้งของรายการนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมโอเคเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมโดยที่เราจะเท้าความไปก่อนนะครับผมหลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับผมเล่นในเกมอุ่นเครื่องไม่ใช่อุ่นเครื่องเกมนัดตกค้างของไทยลีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการฝึกซ้อมที่สนามซ้อมของ BG นะครับผมก็ได้ทำการแข่งขันอุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมชาติไทย U23 นะครับผมซึ่งเสมอกันไป4-4นะครับผมไม่รู้ไปโกรธใครมานะครับ U23 นี่เพิ่งเก็บตัวกันก็ระเบิดฟอร์มอย่างแบบว่าโอ้โหยอดเลยนะครับผมทำเอารุ่นพี่เกือบสะดุดขาตัวเองล้มไปเลยนะครับเกือบแพ้แล้วนะครับผมสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องที่อุ่นกับ U23 เนี่ยที่เสมอ 4-4 เนี่ยเมื่อวันที่ 10 มกรานะครับผมจะเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่เราจะบินไปนะครับผมซึ่งเราเนี่ยบินไปที่ประเทศกาตาร์เนี่ยวันที่ 12 นะครับผมโดยตอนเช้าเนี่ยเช้าวันที่ 12 ก็มีการฟื้นฟูร่างกาย Recovery แช่น้ำนวด ยืดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนานาในช่วงเช้านะครับผมโดยช่วงกลางคืนหัวค่ำนะครับผมทีมชาติไทยของเราก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะบินไปที่กาตาร์นะครับผมโดยจะบินในช่วงหัวค่ำแล้วก็ไปถึงที่กาตาร์เนี่ยเช้าวันที่ 13 นะครับผมโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผมผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับผมก็เดี๋ยวจะบินตามไปในนัดที่2นะครับผมโดยนัดแรกไม่ได้บินตามไปนะครับผมก็แต่ก็มาส่งนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับที่สุวรรณภูมิแล้วก็ให้ pocket money ไปเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเท้าความก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องหลักกันในวันนี้นะครับผมซึ่งเมื่อเราบินไปถึงที่กาตาร์แล้วนะครับผมเราจะมีเวลาซ้อมเวลาปรับตัวสนามเวลาปรับตัวกับลูกฟุตบอลปรับตัวกับสภาพอากาศปรับตัวกับทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมเนี่ยประมาณ4วันนะครับผมก่อนที่เราจะทำการแข่งขันนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมมันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยมันบินไปกันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับผมเราบินล่าช้าเราบินเป็นทีมสุดท้ายของรายการนี้เลยนะครับผมก็เอาใจช่วยกับของทีมชาติไทยด้วยนะครับผมโอเคครับผมโดยเราจะมาเข้าเรื่องกันนะครับผมก่อนที่เข้าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็จะมาพูดอย่างนี้ในทุกๆแมตช์ที่ทีมชาติไทยจะเตะนะครับผมอาจจะทำในส่วนของฟุตบอลลีกนอกด้วยหรือว่าลีกไทยด้วยก็ตามแต่สำหรับสโมสรนะครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยวตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าหลักๆก็จะมาพูดเกี่ยวกับของทีมชาติไทยเป็นหลักนะครับผมโอเคครับผม เมื่อกด Subscribe แล้วก็ไปชมกันต่อครับโดยทีมชาติไทยนะครับผมจะไปแข่ง asiancup กับคีร์กิสถานนะครับผมซึ่งทีมชาติไทยของเรา FIFA Ranking อยู่ที่อันดับ 113 ของโลกนะครับผมคีร์กิสถานเนี่ยมีอันดับ FIFA อยู่ที่ 98 ของโลกนะครับซึ่งคีร์กิสถานเนี่ยเป็นทีมที่อันดับ Ranking เนี่ยใกล้เคียงกับทีมชาติไทยมากที่สุดในกลุ่มของเรานะครับผมอย่าไปนับซาอุกับโอมานนะครับผมอันนั้นคือแบบเขาไปไกลและซาอุก็ไปตบอาร์เจนตินามาเมื่อการแข่งขันบอลโลกรอบล่าสุดนะครับผมก็อันนั้นก็ว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนที่เราไปเจอกับซาอุนะครับตอนนี้เรามาเจอกับคีร์กิสถานก่อนนะครับผมแล้วมาดู 5 แมตช์ล่าสุดกันก่อนนะครับผม 5 แมตช์ล่าสุดของคีร์กิสถานนะครับผมชนะ 2 แพ้ 3 นะครับผมโดยก็ได้ไปอุ่นเครื่องกับอินเดียแพ้ 2-0 อุ่นเครื่องกับอิหร่านแพ้ 5-1 นะครับผมเล่น World Cup นะครับเล่นบอลโลกเนี่ยคีร์กิสถาน แพ้มาเล 4-3 นะครับผมแล้วก็ชนะโอมาน 1-0 นะครับผมแล้วก็เล่น friendly match นะครับอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งนะครับกับเวียดนามเนี่ยชนะไป2-1นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น 5 แมตช์ล่าสุดของคีร์กิสถานนะครับผมแล้วก็มาดู 5 แมตช์ล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับผมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับผมก็จะไล่มาตั้งแต่แมตช์เจอจอร์เจียเลยนะครับผม friendly match เจอจอร์เจียเราแพ้ 8-0 เจอเอสโตเนียเสมอ 1-1 เล่น World Cup แพ้จีน 2-1 ไปชนะสิงคโปร์ 3-1 แล้วก็มาเล่นเกมอุ่นเครื่องแพ้ญี่ปุ่น 5-0 นะครับผมอันนี้ก็เป็น 5 เกมล่าสุดที่ทีมชาติไทยกับทีมชาติคีร์กิสถานเนี่ยได้เจอกันมานะครับผมซึ่งคีร์กิสถานเนี่ยแพ้มาเล4-3 ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะช็อกนะครับเพราะว่ามาเลกับไทยเราเหนือกว่ามาเลไม่ได้เหนือกันมากก็ขี่กันอยู่นะครับผมในส่วนของเขาเรียกว่าไงฟอร์มการเล่นหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเราไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่ามาเลก็อาจจะอยู่ต่ำกว่าเรานิดนึงนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับในรายการ AFF ไอชิงแชมป์อาเซียนนะครับผมก็เราก็อาจจะ เก่งกว่ามาเลหน่อยนึงนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าเกมนี้เราก็น่าจะสู้กันได้อย่างสนุกสนานนะครับผมเพราะว่ามาเลชนะคีร์กิสถานเราก็สามารถจะชนะคีร์กิสถานได้อันนี้คือความคิดของผมนะอันนั้นก็เป็นความคิดของผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งใน การเล่นที่อิชิอิจะใช้เล่นในเกมนัดนี้นะครับผมคิดว่านะครับก่อนที่เราไปดูความคิดของผมอะคือผมมาไปดูแบบหลายสำนักนะครับหลายสำนักงานไม่ใช่หลายสำนักงานหลายสำนักข่าวเนี่ยใหญ่ๆเลยนะครับผมเขาตีกันเกือบ 100% นะครับว่าอิชิอิเนี่ยจะใช้แผนการเล่น 4-2-3-1 ในการเล่นกับคีร์กิสถานซึ่งผมเนี่ยมาแปลกเลยผมตีใหม่เลยอิชิอิเล่น 4-4-2 นะครับ เราไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขานะครับผมอิชิอิจะเล่น 4-4-2 นะครับผมโดยผู้รักษาประตูที่ผมจะคิดว่าน่าจะได้ลงนะครับนั่นก็คือปฏิวัติคำใหม่นะครับผมถามว่าทำไมปฏิวัติคำใหม่นะครับผมปฏิวัติคำใหม่มีรูปร่างที่สูงนะครับแล้วก็เล่นบอลกับเท้าก็ได้ดีลูกเซฟดีนะครับผมปฏิกิริยาก็ได้นะครับผมส่วนศิวรักษ์เทศสูงเนินก็อายุอานามอาจจะมากไปหน่อยแต่ว่าประสบการณ์ก็ค่อนข้างที่จะมีแต่ว่าผมก็คิดว่าปฏิวัติคำใหม่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกของอิชินะครับผมเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าจากทีมสมุทรปราการซิตี้ด้วยนะครับผมก็คิดว่า อิชิน่าจะใช้งานได้อย่างคล่องมือเลยนะครับผมสำหรับปฏิวัติคำไหมนะครับผม back four นะครับผมมาเริ่มกันที่เซนเตอร์แบ็กกันก่อนนะครับเซนเตอร์แบ็กของผมฝั่งซ้ายเป็นเอเลียสดอลเลาะนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาเป็นพรรษาเหวิบูลย์นะครับถามว่าทำไมถึงเลือกพรรษาใช่ไหมถามว่าทำไมไม่เลือกสุพรรณทองสมสำหรับผมผมคิดว่าสุพรรณทองสมมีรูปร่างสูงใหญ่ก็เหมือนกับพรรษาแล้วก็การเล่นต่างๆก็เหมือนกับพรรษานะครับแต่ว่าในการถ้าเกิดเราได้ลูก corner ลูกเตะมุมนะครับผมพรรษาอาจจะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับผมเพราะว่าพรรษาก็มีเขาเรียกว่าไงอะแท็กติกหรือว่าแบบการเล่นในการสอดแถว2ไปยิงการมงอะไรเงี้ยแกค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพตรงนั้นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ว่าสุพรรณก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับผมก็คิดว่าสุพรรณก็เล่นดีแต่ว่าก็ห่างหายจากทีมชาติไปค่อนข้างนานแต่ว่าพรรษาก็ติดทีมชาติมาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับผมการ connection กับเพื่อนร่วมทีมอาจจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คิดว่าฝั่งขวาน่าจะใช้พรรษาเหวบูรณ์ในการยืนตรงนี้นะครับผมในส่วนของแบ็คขวานะครับผมเป็นใครไปไม่ได้ลูกโซ่ของเรานิโคลัสมิเกลสันนะครับผมนี่เล่นดีมากนะครับผมแต่บอลลอดดากไอทีมชาติญี่ปุ่นเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมตอนที่อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับผมก็แบ็คขวาต้องเป็นนิโคลัสมิเกลสันอยู่แล้วนะครับผมพี่เก้งของเรานั่งไปก่อนนะครับผมอันนี้ยอมเลยนะครับผมว่ามิเกลสันเนี่ยแกส่งมาดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ในฝั่งของทางซ้ายก็เป็นโกอุ้มธีราทรบุญมาทันของเรานะครับผมกัปตันทีมชุดนี้นะครับผมไม่รู้ว่าแกหายอาหารเป็นพิษหรือยังนะครับผมถ้าอาหารเป็นพิษยังอยู่ก็อาจจะใช้สุพนันบุรีรัตน์หรือไม่ก็โยกสันติภาพมาแต่ผมคิดว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของแกน่าจะหายทันแหละ เกี่ยวปะวะการเป็นมืออาชีพกับสภาพร่างกายไม่เป็นไรเอาเป็นว่าธีราทรเล่นแบ็กซ้ายนะครับผมต่อมานะครับเป็นกองกลาง4ตัวนะผมเราเล่น 4-4-2 นะครับ back four ไปแล้วมากองกลาง4คนเริ่มจากตรงกลาง2คนนะครับผมตรงกลางผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นสารัชอยู่เย็นนะครับผมยืนคู่กับตอนจริงๆยืนคู่กันกับ ไม่วีระเทพก็กฤษดาก็ได้หมดนะครับคือผมมาลังเลมากระหว่างวีระเทพกับกฤษดานะครับถ้าเป็นวีระเทพการทะลุบอลการครองบอลการคุมจังหวะ tempo อาจจะดีกว่านิดนึงแต่กฤษดาก็อาจจะช่วยเกมรับได้ดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่คนจะมองนะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่า คิดว่าน่าจะเป็นวีระเทพนะครับวีระเทพป้อมพันธ์น่าจะยืนคู่กับสารัชนะครับผมเพราะว่าก็ไปฝึกฝีเท้าที่ญี่ปุ่นมาแล้วด้วยแล้วก็ได้เล่นเป็นกองกลางตัวในตำแหน่ง 4-4-2 เนี่ยเล่นกองกลางในนัดที่เจอญี่ปุ่นด้วยอิชิอาจจะเห็นอะไรบางอย่างของวีระเทพก็อาจจะได้ลงตัวจริงก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ผมคิดว่าตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นวีระเทพยืนคู่สารัชนะครับตรงกลางในส่วนของฝั่งขวานะครับก็เป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับผมจรวดทางเรียบของเรานะครับผมฟอร์มค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับในไทยลีกนะครับยิงไปหลายลูกเลยนะครับยิงติดต่อกันด้วยนะครับกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมเจริญศักดิ์วงกรนี่ช่วงนี้มาแรงนะครับผมฝั่งซ้ายเป็นสุภโชคสารชาตินะครับผมนี่ก็เป็น ดาวเด่นจากคอนซาโดเล่ฮอกไกโดนะครับผมคอนซาโดเล่ซัปโปโร อะไรสักอย่างนั่นแหละไปเล่นฝั่งซ้ายเป็นตำแหน่งถนัดเป็นตำแหน่งถนัดนะครับผมของสุภโชคนะครับเลี้ยงกินตัวแล้วก็ตัดเข้ากลางยิงเท้าขวาอันนี้ก็เป็นสูตรการยิงของสุภโชคเขานะครับผมอันนี้ก็เป็นกองกลาง4ตัวนะครับผมแล้วก็กองหน้า2คนเนี่ยผมคิดว่าน่าใช้สุพนัทเหมือนตากับสุภชัยใจเด็ดนะครับผมสุพนัทเหมือนตาแล้วก็ ไม่ต้องไปพูดถึงเขามากมายนะครับเพราะว่าเขาก็แบบพิสูจน์ฝีมือมาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เพิ่งได้ไปเล่นที่ยุโรปด้วยนะครับผมในส่วนของสุภชัยใจเด็ดผมก็นับถือเขานะครับผมที่คิ้วแตกในเกมล่าสุดแล้วก็ยังมาเล่นทีมชาติให้นะครับผมเย็บไปตั้ง14เข็มเลือดอาบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับในเกมนั้นกับ BU นะครับผมก็ฝากถึงสุภชัยนิดนึงนะครับผมก็ช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งหน่อยนะครับผมอย่าจ็อกมากนะครับผมแล้วก็จังหวะแถมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับผมก็เล่นให้แบบเราได้เปรียบหน่อยนะครับอย่าไปแถมเขาเยอะนะครับมันดูไม่ค่อยดีนะครับผมอันนี้ก็ ฝากหน่อยนะครับ ไหว้แล้วฝากหน่อยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น 4-4-2 ตัวจริงที่ผมคิดว่าจะลงในเกมนี้นะครับผม ถามว่าทำไมถึงเลือก 4-4-2 ใช่ไหมก็คือเราเน่ะเป็นทีมที่อ่อนกว่า ในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น ranking ตัวผู้เล่นความสูงอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราด้อยกว่าคีร์กิสถานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วถ้าเกิดเราเล่น 4-4-2 เนี่ยเรารับแน่นแล้วก็รอสวนกลับ ค่อยๆเล่นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับผมในความคิดของผมนะแล้วก็ในส่วนของที่เห็นจากการซ้อมในคลิป YouTube ของทีมชาติไทยนะครับผมก็ได้เห็นว่าแบบ มีการซ้อมที่ค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นนักเตะเนี่ยมีความกระหายแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะ aggressive อะค่อนข้างที่จะสุดๆเลยค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่ายุคก่อนๆนะครับผมก็จะส่งผลให้กับเกมรับเนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้แน่นขึ้นเพราะว่าช่วยกันเล่นน้อยจังหวะนี้เห็นกันตั้งแต่ตอนอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าเล่นน้อยจังหวะค่อนข้างที่จะแบบเล่นจังหวะเดียวไปเลยนะครับมากสุดก็2จังหวะ3จังหวะนะครับไม่เกินนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่เลี้ยงเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่านี่คือ effect after effect หลังจากอิชิอิเข้ามาคุมนะครับผมก็คือว่าจะไม่เลี้ยงแล้วก็จะไม่เดินนะครับผมไม่มีแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะการเดินจงกรมในสนามของทีมชาติไทยนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นที่ผมคิดว่าน่าจะได้มาจากการฝึกซ้อมกับอิชิอินะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าตอนแข่งกับคีร์กิสถานเนี่ยน่าจะต่อบอลแล้วค่อยๆกันไปทีละโซนนะครับผมไม่น่าจะโยนบอลยาวมากสักเท่าไหร่นะครับผมด้วยสไตล์การคุมทีมของอิชิอิเองแล้วก็ การเล่นกับคีร์กิสถานด้วยเราไม่ควรโยนบอลยาวเพราะเขาก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็หนาด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกม press เนี่ย ผมคิดว่ามีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าสไตล์การคุมทีมของอิชิอิก็คือไล่บอลด้วยความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องไล่เราต้องวิ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็น after effect ของอิชิอิที่เข้ามาเหมือนกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมคิดว่านักเตะน่าจะมีวินัยในการเล่นมากขึ้นนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าไงมีสมาธิมีวินัยในเกมตลอด 90 นาทีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าในส่วนของนี้เนี่ยขาดไปไม่ได้ถ้าขาดไปแล้วคือเกมจบเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานผมได้มีโอกาสได้ดูคู่ระหว่างออสเตรเลียเจออินเดียนะครับผมก็คืออินเดียเนี่ยเขาเล่นรับแบบรับ 100% นะผมบอกเลยไม่มีอ่ะให้ไป 98% ก็ได้ ก็คือว่าถ่ายทอดสดเนี่ยกล้องไม่ต้องเหนื่อยกล้องตั้งค้างไว้เลยที่ปากประตูของอินเดียแค่นั้นเลยเพราะว่าออสเตรเลียคือแบบโหมบุกอย่างเดียวเลยแล้วแต่ว่าอินเดียเนี่ยก็มีวินัยในการเล่นเกมรับมากๆนะครับผมถ้าเกิดไม่มีวินัยในการเล่นเกมรับเนี่ยผมว่าเสียไป 5-6 ประตูแล้วนะครับผมอันนี้คือเสียแค่2ประตูนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของเกมที่แล้วนะครับผมไม่ใช่เกมที่แล้วเกมที่ผมได้ดูมานะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าเราควรที่จะมีวินัยในการเล่นเกมรับแล้วก็ make sure ในการเล่นเกมรุกนะครับผมเพื่อที่เราจะได้เปรียบในหลายๆเรื่องนะครับผมในเกมนี้นะครับในส่วนของสกอร์นะครับผมคิดว่าไม่น่าขาดมากนะครับผมน่าจะเฉือนชนะ ลูกได้เสียไม่น่าเกิน1ลูกนะครับน่าจะชนะ 2-1 3-2 อะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับผมขอให้นักเตะเนี่ยเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็เล่นตามแท็กติกที่ coach วางไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกอร์ที่ผมคิดว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้ในเกมแรกนะครับผมโดย Opta Analysis นะครับผมก็ได้วิเคราะห์ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับผมว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ในการจบอันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับผมก็อันดับที่1ถ้าเกิดเราอันดับที่1ไม่ใช่ดิ อันดับ1เนี่ย Opta เนี่ยวิเคราะห์มาว่าเราจบอันดับ1ได้ 10.1% อันดับ2เราได้ 22.2% จบอันดับ3ประมาณ 31.4% และจบอันดับ4 36.4% ดูถูกอ่ะอะไรอ่ะทีมชาติไทยก็มีดีเหมือนกันนะ เราอาจจะจบที่1ก็ได้ใครจะไปรู้เราอาจจะแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไปตบซาอุ 5-0 อะไรเงี้ย <laughs> มันก็อาจจะเป็นไปได้นะใครจะไปรู้เพราะว่าฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น analysis คร่าวๆจาก Opta นะครับผมก็ที่ผมหามานะครับผมที่ผมดูมานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับผมก็ทีมชาติไทยนะครับจะเจอกับคีร์กิสถานวันที่ 16 มกราคม 2024 นะครับคลิปนี้พูดไม่ผิดแล้วคลิปที่แล้วพูด 2524 คลิปนี้พูด 2024 ถูกต้อง 100% ซึ่งเราจะไปแข่งที่สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมนะครับผมที่ประเทศกาตาร์นะครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทยนะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งกดช่อง PPTV หรือช่อง T Sport 7 ดูได้เลยนะครับผมหรือว่าใครมี YouTube ถ้าเกิดช่อง AFC ถ่ายทอดสดก็ดูใน YouTube ได้นะครับผมส่วนถ้าเกิดใครอยากดูในทีวีอยากดูช่องฟรีลิขสิทธิ์นะครับฟรีทีวีอะไรเงี้ยก็ดูทางช่อง PPTV ช่อง 36 แล้วก็ช่อง T Sport 7 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่เราจะมาพูดกันก่อนเกมที่เราจะไปเจอกับคีร์กิสถานในอุ่นไม่ใช่อุ่น <laughs> ในทัวร์นาเมนต์ asiancup นัดแรกนะครับผมซึ่ง มันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่า4ปีมีครั้งแล้วก็เป็น บอลที่แบบว่าค้นหาว่าอันดับหนึ่งในเอเชียในปีนั้นๆเนี่ยทีมชาติไหนจะเป็นอันดับหนึ่งของทวีปนั้นๆนะครับผมทวีปเอเชียนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวล ของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดคุยอย่างเงี้ยพูดคุยบอลไทยวิเคราะห์ก่อนเกม 11 ตัวจริงเป็นใครบ้างในทุกๆเกมการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับผมของสโมสรอาจจะทำถ้าเกิดทีมชาติไทยเว้นช่วงว่างนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปทำในสโมสรบ้างนะครับลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นแค่นี้แหละครับของคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมตามดูคอนเทนต์อื่นๆของช่องเราด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Work and Travel หรือว่า review ถุงมือรองเท้าอะไรก็ตามแต่นะครับถ้ามีของก็จะมา review ให้ทุกๆท่านดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ